เฟ็ดเฟ่ เท่ไม่มีจะแดก เฟ็ดเฟ่ เท่ไม่มีจะแดก
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ พี่ๆ น้าๆ ป้าๆ อาๆ คุณครูทุกๆ ท่านครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ชาวนาผู้ยิ่งใหญ่ครับผม
สนับสนุนโดย แจ็คมิกซ์ รสโนริสาหร่าย
สวัสดีครับ ผมนายผลิต มุทุมนครับผม
สวัสดีครับ ผมนายฮิเดโนริ เอกวะครับผม
สวัสดีครับ กับผมนายสุภมิตร สอนใจครับ
สวัสดีครับ ผมนายบัญญวัต ลีรัตนเลิศครับ
เฟ็ดเฟ่ เท่ไม่มีจะแดก
ครับ วันนี้เราอยู่บ้านปางวัวนะครับผม นี่ครับ
ใช่แล้วครับ บ้านปางวัวครับ
นี่ครับ ภาษาเหนือเรียกว่าบ้านปางงัว
เฟ็ดเฟ่ เท่ไม่มีจะแดก
นี่ครับ ป้าจื้อหยังครับ
จื้อรุ่งเจ้า
ครับ แล้วฮู้สึกจะใดกับก๋านตี้เฮาได้เป๋นชาวนาครับ
เป๋นอาชีพตี้ป้อแม่เยียะมาแต่น้อยเนาะ ครับ ก็ภูมิใจ๋ตี้ได้เยียะข้าวไว้หื้อคนไทยกิ๋นนะเจ้า
ก็มีปัญหาหยังพ่องครับ ตี้เฮาได้ทำนาไปนะครับ
ผลผลิตมันตกต่ำมาเนาะ ราคาถูก ข้าวราคาถูก แต่ต้นทุนสูง แปง ข้าวถูก
แล้ววิธีแก้ปัญหาครับ
ข้าวแปงเนาะ
จะฝากหยังกับหื้อลูกหลานยุคใหม่นะครับ
ใค่หื้อมาเยียะนาพ่องเลยเจ้า บ่ได้เข้าไปกรุงเทพฯ กั๋นนักแท้
จากเมื่อกี้เราอยู่ทุ่งนานะครับ ตอนนี้เราอยู่บ้านของชาวนาอีกท่านนะครับ ป้าจื้อหยังครับ
ป้าจื้อบัวบานเจ้า
ทำไมป้าถึงเลือกอาชีพชาวนาครับ
อาจจะเป็นเพราะฐานะยากจน พ่อแม่บ่มีส่งเงินส่งเรียน
ครับ
เลยฮักในอาชีพนี้นะ
ตั้งแต่ป้าทำนามานี่ประสบปัญหาหยังปะล่ำครับ
ก็หลายอย่าง หนึ่งคือบางครั้งฝนทิ้งช่วงนาเราแล้ง
ครับ
เราก็ต้องไปกู้เงินเขามาทำต่อหำนี้นะ แล้วก็เวลาขายข้าวข้าวราคาถูกอย่างปีนี้แล้วข้าวราคาถูก
แล้ววิธีแก้ปัญหาแล้วครับ
แก้ปัญหาเราก็ต้องหาอาชีพอย่างอื่นเสริมไปสู้ชีวิตไปท้อบ่ได้เจ้า
ครับ
เพราะเราต้องได้ส่งลูกส่งหลานต่อ
ครับ
เจ้า
ครับ มีหยังจะฝากถึงลูกหลานยุคใหม่นี่ครับ
บ่รู้จะฝากอิหยังเนาะ เวลาที่ลูกหลานยุคใหม่ตกงานมีปัญหาหยังก็บ่ต้องคิดท้อ คือมาหันมาทำงานอย่างชาวไร่ชาวนาก็ได้
ครับ
บ่มีกำว่าตกงานแล้วเจ้าถ้าขยันเจ้า
ครับ
แล้วก็เป็นคนดีตัว
ครับ
แต่คนที่เรียนเก่งก็ขอให้ตั้งใจเรียนเนาะ
ครับ
ที่คนเรียนบ่เก่งก็ขยันน้อยหนึ่งเนาะ
เอ หาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคลุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคณา แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็แลเล็มยา นั่นกบร้องอบอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าและเมื่อเวลาฝนพราง นกน้อยบินจรนกเขาคืนคอนก็เมื่อตอนจะค่ำลมทุ่งพัดโชยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำประโดง นกกระยางยางเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโกงนั่นปูนับร้อยนั่นตัวหอยโขงฝั่งลำประโดงสาวยังคงลอยคอ เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่นคันทายแล้วเอ๊ะนั่นใครยกยอเสียงก่อไผ่สีซ้อฟังเป็นเพลงตะลุง มันหมายใจปองทรายนวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสุขคงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เอหาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา เขียวเหลืองเรืองรองข้าวรวงสีทองมองสวัยชูช่อ นั่นคันท้ายแล้วเอ๊ะนั่นใครยกยอเสียงก่อไผ่สีซ้อฟังเป็นเพลงตะลุง มันหมายใจปองทได้นวลเนื้อทองมาขี่หลังควายชมทุ่ง คงสู่คงสันทั้งวันยันรุ่งเต้นจังหวะตะลุงบนหลังควายในยามเย็น เฮ หาเสร็จจากงานนาและเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามกันนา